ปีศาจเหรอ เขาอยู่ไหน ปีศาจที่นายพูดถึงไม่ใช่ฉันใช่ไหม
ไม่หรอก ที่จริงแล้ว คุณได้ยินผิดไป
กู่เทียนชาน คุณมีเหตุผลอะไร
เหตุผลอะไรบ้านมารดาเองนะสิ ฉันบอกนายแล้ว อย่าอวดดีเกินไป และอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่นายละเลยมัน
หยุนหยุน บอกฉันมาตามจริง พี่ชายของเธอเป็นพวกบอสใหญ่หรือเปล่า
ฉันก็อยากรู้เรื่องนี้เช่นกัน
เอาละ วันนี้ฉันอารมณ์ดี เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะปล่อยนายไป ขอบคุณครับ ขอบคุณนายน้อยชู
ขอบคุณที่ปีศาจนั่นไม่โกรธ ไม่งั้นเราทุกคนเจอดีแน่ โอ้ นี่ไม่ใช่นายน้อยหลี่หรอกหรอ ทำไมสภาพดูไม่ได้เลย
อูหยางยี่
นี่ ดูเหมือนนายถูกใครบางคนอัดมานะ
อูหยางยี่ นายอย่าพูดจาเหลวไหล มันเป็นเพราะฉันสะดุดก้อนหินล้ม
นั่นชูหยุนหยุนไม่ใช่หรอ เธอใกล้แต่งงานกับพี่ชายฉัน และเธอยังออกไปเที่ยวกับผู้ชายข้างนอก
อย่าไปยุ่งนะ นายน้อยคนโตของตระกูลชูก็อยู่ที่นี่
ตระกูลเล็กๆอย่างตระกูลชูนั่นน่าหัวเราะ มันจะมาเทียบกับตระกูลอู่หยางของเราได้ยังไง ปล่อยให้เขาตายถ้าเขาอยากนัก อย่าให้เลือดมันสาดมาโดนเรา
ครับ
นายคือนายน้อยคนโตของตระกูลชูหรอ น้องสาวของนายที่แท้ก็เป็นผู้หญิงพรรค์นั้น ที่ล่อลวงผู้ชายเก่งเท่านั้น
นายกำลังพูดเรื่องบ้าอะไรกับฉันอยู่วะ
กล้าดียังไงมาตบหน้าฉัน แม้แต่พ่อก็ไม่เคยตบหน้าฉัน
โอ้ จริงเหรอ เช่นนั้นฉันจะตบหน้านายอีกครั้งแทนพ่อของนายแล้วกัน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ